โชแชงจะมาทำมาม่าแบบเสี่ยงทายกันค่ะทุกคน มันรสชาติค่อนข้างจะสยิมกรี
ทุ่มเทขนาดนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้โชแชงนะคะ
สวัสดีเต้าทุกคนโชแชงนะคะ วันนี้เราจะมาทำมาม่าสไตล์คานาโอะให้โลกจดจำกัน คานาโอะเนี่ยเป็นคนที่ถ้าสมมติจะตัดสินใจอะไรเนาะก็จะโยนเหรียญในการตัดสินใจค่ะ ซึ่งเป็นเหรียญที่คานาเอะให้มาเนาะนี่ เพราะฉะนั้นวันนี้โชแชงจะมาทำมาม่าแบบเสี่ยงทายกันค่ะทุกคน โดยโชแชงเนี่ยก็จะเลือกวัตถุดิบลงไปในมาม่าห้าอย่างเนาะหมายความว่าจะต้องเลือกห้ารอบ และในแต่ละรอบเนี่ยโชแชงก็เลยจะให้ทีมงานนะคะ เตรียมกล่องปริศนาเป็นกล่องที่หนึ่งกับกล่องที่สองไว้ให้โชแชงค่ะ เวลาเลือกเนี่ยโชแชงก็จะใช้เหรียญนะคะ โยนตัดสินใจแบบคานาโอะถ้าสมมติออกหัวโชแชงก็จะเลือกกล่องที่หนึ่งแต่ถ้าออกก้อยโชแชงก็จะเลือกกล่องที่สองค่ะทุกคน แล้วโชแชงนะคะก็ขอให้ทีมงานเนี่ยเตรียมวัตถุดิบที่มันไม่ธรรมดาไว้แล้ว ก็คือถ้าโชแชงโยนเหรียญแล้วก็แบบโชคร้ายเนี่ยก็อาจจะได้อะไรก็ไม่รู้มาใส่ในมาม่าของโชแชงนะคะ โอเค กล่องแรกนะคะ ก็มาอยู่ตรงนี้แล้วนะคะ ทุกคน มามามาชึ้ง
กล่องที่หนึ่งเลือกน้ำ น้ำเปล่าหรือกะทิ
ก็อันนี้คืออะไรก็ไม่รู้ แล้วก็โชแชงจะให้อันนี้เป็นอันที่หนึ่ง แล้วก็อันนี้เป็นอันที่สองนะคะ ถ้าออกหัวเดี๋ยวจะเลือกอันที่หนึ่งมา เริ่มกันหนึ่งสองสามออกก้อย อันที่สองมันคืออะไรอ่ะเออ <laughs> กะทิเหรอ แล้วอีกอันหนึ่งคืออะไรอ่ะ อีกอันหนึ่งคือน้ำเปล่า ก็คือโชแชงต้องกินมาม่าใส่กะทิเหรอ ทีมงานพยักหน้า ทีมงานโกรธอะไรโชแชงหรือเปล่าอ่ะ โอเค กะทินะคะทุกคน โอเคมากล่องที่สองโชแชงจะโชคร้ายอีกไหมนะคะมา เดี๋ยวโชแชงจะช่วยตั้งเอง อุ้ยหลุดหลุดหลุดใส่แป๊บ โอเคมาอันนี้กล่องที่สองนะคะทุกคน
กล่องที่สองเลือกเนื้อ หมูหรือกุ้ง
มาเดี๋ยวเราจะมาโยนหัวก้อยกัน อันนี้หนึ่งอันนี้สองเหมือนเดิม มาหนึ่งสองสามอุ้ยชิงได้อะไรอ่ะ ได้ก้อยอีกแล้วอ่ะทุกคน มันจะโชคร้ายอีกไหมอ่ะ อ่ะชิงชิงชิงอุ้ยกุ้ง ทุกคน กะทิใส่กุ้ง ได้อยู่ได้อยู่ อีกอันหนึ่งคือ หมู เฮ้ยกะทิใส่กุ้งโอเคโชแชงโอเคโอเคมากล่องที่สามเฮเจ้าเฮเจ้ามันคืออะไรไม่รู้แต่โชแชงจะไม่เสียเวลาเดี๋ยวเรามาโยนกันเลย
กล่องที่สามลูกชิ้นหรือเฟรนช์ฟราย
ชิง หัวครั้งนี้ได้หัวทุกคนมาเดี๋ยวเรามาดูกันหัวคืออันนี้เนาะเบอร์หนึ่ง ลูกชิ้นญี่ปุ่นทุกคนมันคือลูกชิ้นใช่ไหมมันคือลูกชิ้นญี่ปุ่นที่มันเป็นสีชมพูสีชมพู แล้วกะทิ กุ้งลูกชิ้นญี่ปุ่นมันจะ <laughs> โอเค อีกฝั่งหนึ่งเป็นเฟรนช์ฟราย
โอ้แย่แล้วโชแชงทำคลิปโยนเหรียญกล่องที่สี่หายค่ะ แต่ระหว่างลูกเกดกับต้นหอม โชแชงจะได้อะไรนะ ไปดูกันเลย
ก็มันคือลูกเกดกับต้นหอมเนาะซึ่งโชแชงได้ลูกเกดแล้วคือ โชแชงมั่นใจมากว่ามันจะต้องอร่อยแน่นอนค่ะทุกคนคืองานนี้มันแบบมีสารอาหารครบมีผลไม้ด้วย <laughs> คือลูกเกดมันเป็นผลไม้เนาะก็อร่อยแน่นอน กล่องสุดท้ายแล้วทุกคนนี่มาเดี๋ยวเรามาวางกันก่อนนะ
กล่องสุดท้ายปรุงรสด้วยพริกหรืองาดีนะ
แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาโยนเหรียญกันอีกเช่นเคยนะคะมา อุ๊ย ได้ก้อยทุกคน ก้อยคือ ชึบ มันคืออะไรอะขาวๆ อ๋อมันคืองาทุกคนแล้วก็คืองากินกับกะทิซึ่งแชงว่ามันไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่อีกอันนึงคือ คือพริกอุ้ยนี่คือทำไมมีกล่องหนึ่ง คืออันนี้ต้องโยนใช่ไหมคะ พยักหน้าคือต้องโยนโอเคได้ถือว่าเป็นกล่องเซอร์ไพรส์เนาะทุกคนเฮ้ยอันนี้ไม่รู้ มีห้ากล่องโอเคโอเคเฮ้ยทีมงานอยากแกล้งโชแชงแน่เลยอะ
กล่องพิเศษปริศนาแกงโชแชง อุปกรณ์ในการกินจะเป็นตะเกียบกับช้อนหรือว่าตะเกียบกับหลอดกันนะ
หนึ่งสองสาม ออก ออกก้อยอีกแล้วอะทำไมออกก้อยเยอะจัง ก้อยคืออันนี้ก็ เฮ้ย คืออันนี้คือ หลอดดูดมาม่าเหรอคะหลอดดูดน้ำแล้วก็ แล้วคือต้องใช้แทนช้อนแล้วก็ใช้ตะเกียบ เพราะฉะนั้นในวันนี้ ตื่นเต้นจนพูดลิ้นพันกันเอาใหม่เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะโชแชงก็จะมากินมาม่าใส่กะทิ ใส่กุ้ง ลูกชิ้นญี่ปุ่น งา ลูกเกดแล้วก็จะใช้หลอดดูดน้ำกับ ตะเกียบเป็นอุปกรณ์การกินนะคะทุกคน พลีชีพขนาดนี้อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ด้วย ก็ตอนนี้นะคะเขาก็เตรียมเส้นมาม่าอันนี้เนาะ กับกะทิเดี๋ยวเราปัดผ้าคลุมออกก่อนเนาะ กะทิที่เขาใส่เครื่องปรุงมาม่ามาให้ด้วยนะคะทุกคนคือแบบ ทีมงานเหมือนตั้งใจแกล้งโชแชงแต่ไม่เป็นไรเพื่อทุกคนโชแชงทำได้ค่ะมาเดี๋ยวเราจะมาเริ่มใส่ทีละอันกันเลย กะทิทุกคน หุยร้อนเวอร์ ก็จากที่โชแชงนะคะได้ร่ำเรียนทำอาหารขั้นเทพฝึกทอดปลาทูตั้งแต่ยังป สองนะคะโชแชงสัมผัสได้ว่าอาหารจานนี้เนี่ย มันไม่เข้ากันเลยทุกคน คือเอาจริงๆกลิ่นกะทิมันก็หอมนะแต่ว่าแบบพอมันมีลูกเกดกับ เนี่ย เดี๋ยวโชแชงซูมให้ดูคือมันมีแบบ ลูกชิ้นกับลูกเกดแล้วรู้สึกว่ามันแปลกๆแต่ว่าเดี๋ยวโชแชงจะมาลองชิมให้ทุกคนดูนะคะถ้าข้าเป็นอะไรไป ฝากเก็บผ้าล้างบ้านด้วย อุ๊ยยังไม่ได้ชิมนี่นะนี่นะคะเดี๋ยวเราก็จะมาแกะหลอดกันเพราะว่ากินเราต้องใช้หลอดด้วย คือจากที่โชแชงเนี่ยชำนาญมากๆนะคะเขาบอกว่าถ้าสมมติจะกินเนี่ยเราต้องชิมน้ำก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะมาชิมน้ำกัน <laughs> โอเคป่ะ <laughs> วินาทีชีวิตนะทุกคน หนึ่งสองสาม มันมีเส้นดิบด้วยอ่ะ ทุกคนเคยกินไอ้นี่ป่ะ เคยกินลอดช่องโรงเรียนหรือว่าอาหารหวานอาหารไทยของโรงเรียนไหมคะแล้วแบบเผลอทำข้าวหรือทำไข่ตกลงไปในนั้นน่ะ แบบนั้นเป๊ะเลยคือมันมีอะไรแบบมันๆอยู่ข้างในแล้วก็มีกะทิหอมๆหวานๆผสมกันนะทุกคน ขออีกรอบหนึ่ง เหมือนดื่มน้ำมันที่หวานเหมือนดื่มน้ำมันที่หวานมากๆอะทุกคนคิดไม่ออกเลยว่าถ้ากินกับพวกลูกเกดแล้วมันจะเป็นยังไงอะ เป็นรสชาติที่สบระกุยกุยอยากบอกไม่ถูก
さよなら、さよなら、さよなら、さよなら。
โอเคชิมน้ำไปแล้วเดี๋ยวเราจะมาชิมตรงส่วนเครื่องกันเนาะซึ่ง มันมันมันไม่ค่อยเข้ากันเท่าไหร่แต่ว่าเดี๋ยวจะลองชิมให้ทุกคนดูนะคะแป๊บหนึ่งเอาหลอดออกก่อน อืม อืม สามอย่างที่ผ่านมาอร่อยเวอร์ กุ้ง กุ้งเข้ากับกะทิอยู่แล้วทุกคน เพราะมันคล้ายๆแบบ feel ต้มยำอะไรแบบนี้ แต่มันไม่เผ็ด แต่ว่า เส้นมาม่าเนี่ยเป็นอะไรที่แบบ เขาเรียกว่าอะไร ค่อนข้างจะแปลกใหม่ คือพอมันไปอยู่กับกะทิเนี่ยมันรสชาติค่อนข้างจะสยิมกรี ซึ่งมันเป็นความรู้สึกที่บอกไม่ถูก แต่ว่าโชแชงอะคิดคำบรรยายในหัวได้ว่ามันคือสยิมกรี ซึ่งมันก็ไม่ได้แย่ แต่มันก็ไม่ได้ดี แต่มันก็แปลกใหม่อะเป็นอะไรที่แบบ อย่างนี้ เหลือลูกเกดนะคะ เป็นด่านสุดท้ายของเรา <laughs> สีมันแบบ <laughs> โอเค โอ้ my god มันไม่เข้ากันเลย ทุกคน คือ โอ้ มันอธิบายไม่ถูกจริง มันไม่เข้ากัน อย่าหาทำทุกคน คือลูกเกดกับกะทิ ตอนแรกมันอร่อยนะ เพราะโชแชงไม่ได้ดื่มกะทิตาม แต่พอดื่มกะทิตามเท่านั้นแหละทุกคน มันคือแบบ อะไรก็ไม่รู้ เป็นรสชาติที่แบบ แบบเนี้ย สปาระกึ้งกุ้ยกุ้ยมากเลยอะ สปาระกึ้งกุ้ยกุ้ยมากเลยอะโอเค หลังจากนี้แชงโอะตัดสินใจได้แล้วว่าจะไม่ใช้เหรียญในการกินมาม่า โชแชงจะตัดสินใจด้วยตัวเองค่ะทุกคน <laughs> เพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวโชแชงจะต้องรีบไปกินให้หมดก่อน เพราะเราจะทิ้งขว้างของกินไม่ได้เนาะ เดี๋ยวเดี๋ยว กินน้ำเนี่ย เราจะต้องกินให้หมด เพราะเรารับผิดชอบมาแล้ว ไม่เป็นไรโชแชงเธอทำได้สู้ๆ ลูกชิ้นเยอะอะ ใส่ลูกชิ้นเยอะไปนิดนึงแต่โอเค